วันนี้มายุมาฝึกเล่นตลกคุมะ มายุเป็นคนไม่ตลก คือเล่นตลกไม่เป็น การที่เราจะเล่นตลกได้นั้น ก็ต้องรู้จักมุกตลกต่างๆ เพื่อมาปรับใช้ตามสถานการณ์คุมะ เพราะงั้นตอนแรกมายุจะเริ่มศึกษาแคปชั่นตลกก่อนคุมะ ทำตัวให้มีค่า เริ่มต้นที่1,500จะแพงไหมคุมะ จะชัดจะเบลอไม่ได้อยู่ที่เธอแต่อยู่ที่กล้อง ตอนเป็นเด็กฝันอยากเป็นนั่นเป็นนี่ พอโตขึ้นไม่ได้เป็นนั่นแต่ดันเป็นนี่เฉยเลยคุมะ หัวใจไม่ว่างส่วนปอดสองข้างโควิดจองคุมะ Work from home อยู่บ้านเงียบๆ น้ำหนักขึ้นเพียบเลยนะคุมะ ทำงานที่บ้านเงียบๆ แต่ทำไมกล่องไปรษณีย์เพียบเลยวะ Work from home ว่าหนัก ชอบ from home หนักกว่าคุมะ นอนดึกแล้วไง ตื่นสายแล้วกันคุมะ ที่ยอมถอยให้เพราะมายุเลี้ยวเข้าผิดซอยหรอกนะ คนที่ถอยออกมาไม่ใช่คนที่แพ้ แต่เป็นคนที่เข้าผิดซอยคุมะ คนที่ทำให้มายุหลงได้ คือคนที่บอกทางผิด ถึงมายุจะไม่สวย แต่ก็เคยทำให้คนหลงเพราะส่ง location ผิดคุมะ คิดว่าตัวเองสูง160มาตลอด พอไปวัดเท่านั้นแหละ เจอพระ คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีจันทร์ถึงพฤหัสเลยคุมะ มายุไม่สนหรอกว่าจะผ่านอะไรมา แต่ถ้าผ่านร้านชานมฝากซื้อด้วยนะคุมะ ชีวิตมันสั้น ถ้าจะยาวจะเป็นชีวิต ไม่มี limit ชีวิตนอนน้อย ถ้าถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วสบายใจ ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยคุมะ ที่นอน อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำคุมะ อากาศร้อนๆแบบนี้ รับเฉาก๊วยชากังลาวไหมคุมะ ถึงหน้าจะไม่หวาน แต่น้ำตาลในเลือดสูงนะคุมะ จุดอิ่มตัวก็มีกันทุกคนแหละคุมะ แต่สักพักเดี๋ยวก็หิว กรรมที่เกิดจากการกิน เรียกว่ากิโลกรัมคุมะ เป็นคนไม่ดื้อ เลี้ยงง่าย ชานมก็ได้ ชาบูก็ดี เป็นคนตัวบางๆ บางวันก็ชาบู บางวันก็หมูกระทะคุมะ เป็นคนไม่ค่อยติดหรู ส่วนใหญ่ติดชาบูหมูกระทะคุมะ ชวนคุยไม่เก่ง แต่ชวนกินเก่งมากนะคุมะ ลุกไหนก็ไม่สดใสเท่า ลุกไปหาอะไรกิน เชี่ยวชาญในการนอน ช่ำชองในการกิน ชีวิตดีเพราะมีตังค์ ชีวิตพังเพราะสั่งเก่งคุมะ น้ำหนักเราก็เหมือนท่องสูตรคูณ มีแต่เพิ่มพูนไม่มีลดลง ต้มมาม่ายังไม่เหมือนหน้าซอง จะเอาอะไรกับรูปโปรไฟล์คุมะ ตัวจริงมายุไม่ตรงปกหรอกนะ เพราะมายุไม่ใช่หนังสือคุมะ ชอบใช้เงินแก้ปัญหา แต่ปัญหาคือไม่มีเงินคุมะ เงินกินไม่ค่อยจะมี CF แต่ละทีมันเศรษฐีดูไบ ในวันที่เราแย่ยังมีเงินบัญชีที่แย่กว่าคุมะ เป็นคนไม่ค่อยฝันเพราะมายุไม่ค่อยนอนคุมะ เมื่อก่อนเต็มร้อย ช่วงนี้นอนน้อยแต่ไม่ค่อยเต็ม ง่วงนอนแทบบ้าแต่ต้องมากินมาม่าก่อนนอน การลืมที่ยากที่สุดคือลืมตาตื่นตอนเช้าคุมะ ท่านผู้ชมคิดว่ามายุแค่อ่านตามบทใช่ไหมคุมะ ใช่มายุแค่อ่านตามบท แต่ถ้ามายุจำแคปชั่นโดนๆพวกนี้ได้ แล้วเอาไปปรับใช้ อย่างน้อยเนื้อหาในคลิป มันจะได้ไม่ดูจริงจังเกินไปคุมะ อยู่ๆให้คิดมุกตลก มันคิดไม่ออกอยู่แล้วคุมะ ไม่งั้นมุกหลวงปู่เข็มสักองค์นารายณ์สีเหลืองที่ชายเหลียง ไม่เอามาเล่นกันเต็มบ้านเต็มเมืองแบบนี้หรอกคุมะ จะมีกี่คนที่เป็นคนตลกธรรมชาติคุมะ ตลกส่วนใหญ่เขาก็ผ่านการฝึกฝน ฝึกพูด ผ่านมาไม่รู้ตั้งกี่เวทีแล้ว ถึงจะมีวันนี้ได้คุมะ เราต้องถือคติที่ว่าชีวิตไม่แน่นอน แต่ถ้ามีหมอนนอนแน่คุมะ คนที่ไม่มีความฝันก็คือคนที่ยังไม่ได้นอน คนขยันไม่มีวันอดตาย แต่ส่วนใหญ่จะอดนอนคุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า โยโรชิกุโอเนไกชิคุมะ มุกธรรมชาติเกิดจากวัตถุภายนอกพัดตกลงไปในตัวหอย เกิดการหลั่งสารมุกโดยเซลล์บุผิวของเนื้อแมนเทิลซึ่งเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่ในการสร้างเปลือกหอย ดึงสารประกอบแคลเซียมจากน้ำมาสร้างเป็นชั้นเปลือกขึ้น ชั้นมุกประกอบด้วยผลึกของแคลเซียมคาร์บอเนตที่เรียกว่าอะลาโกไนต์รวมกับเมือกและสารจำพวกคอนซิโอลินแทรกอยู่ทำให้ดูมีประกายรุ้งแวววาว มุกชนิดนี้หายากมากในธรรมชาติ และมีรูปร่างที่แตกต่างกันคุมะ